สวัสดีครับพี่หมีจะมาบอกว่าวันนี้เป็นวันเอ่อที่ เหลือกิจกรรมเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเติมเงินของเกม War Alert นะครับ เพื่อสามารถที่จะเติม เงิน ใส่ Google Pay ก็ได้นะครับ ใช่ไหมเติมผ่าน Google Pay บางทีเขาอาจจะมีคูปองส่วนลดด้วย ก็เติมแพ็คที่ราคาถูกอะครับ ก็จะประหยัดเราเนาะคูณสองในตอนเนี้ย จะเติมร้านยาดาก็ดีนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะกำลังทรัพย์ของเรา เติมหรือไม่เติมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้คูณสองก็คุ้มนะครับก่อนจะหมดเวลา
เพื่อนสามารถที่สนับสนุนพี่หมีได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อบริจาคเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะ donate ให้พี่หมีสัก สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทก็แล้วแต่เลยนะครับ เพื่อที่พี่หมีจะได้ซื้ออุปกรณ์ใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังระดมทุนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่สนับสนุน thank you.